ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดี 3,278,000 คนดูนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเทคนิคการเล่น Ragnarok Classic นะฮะ ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆเนาะสำหรับ คนที่เพิ่งเข้ามาเล่นใหม่ ก็ถ้าใครเข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ เอาไปเราเริ่มต้นกันที่ training ground เลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ถ้าใคร เข้ามาแล้วเนี่ยก็อย่าเพิ่งวาร์ปไปเมืองนะครับ ก็ให้เข้าสู่ training ground ก่อนเนาะ ก็คุยกับ NPC นะครับ มันก็ ข้างในเนี่ยจะมี quest ให้เราทำด้วยนะ มันก็จะได้พวก potion ฟรี wing ฟรี V wing ฟรี เราจะได้ไม่ต้องไปเสียเงินซื้อนะครับ นี่นะครับ ให้เราเลือกเริ่มต้นการฝึกก่อนนะครับ ไปก็จะมี quest ขึ้นมานะครับ ให้เราพูดคุยกับเบส นี่ก็จะได้ ประสบการณ์ค่าประสบการณ์มาง่ายๆเลยนะฮะNPC ก็จะสอนวิธีการเล่นเบื้องต้นให้เรานะครับ กดข้ามไปเลยก็ได้นะ เพียงแค่ ใส่ไอเทมที่ NPC ให้มา อันไหนไม่ใช้โยนทิ้งได้เลยนะ เราก็จะได้ level up เร็วมากเลยนะครับ เนี่ยเพียงแค่เราคุยแค่นี้นะครับ ตรงนี้ก็คุยให้ครบทุกตัว NPC เลยนะ ตรงนี้เนี่ยไม่ต้องคุยให้ครบ ทุกหมวดนะครับ เนี่ยคุยแค่ อันใดอันหนึ่งก็พอนะ เนี่ยครับเพียงแค่นี้นะก็เนี่ยเลเวล5แล้ว เนี่ยพอเราคุยกับ NPC นะครับเขาก็จะแจก Red Potion ให้เราเนี่ยมี Wing ซึ่งเรา ออกจาก training ground ไปเนี่ยของพวกนี้ก็ยังอยู่นะครับ ครับพอมาถึงตรงนี้นะก็จะมี NPC แต่ละอาชีพอยู่นะครับ ตรงนี้ให้เราสามารถรับภารกิจได้นะ ถ้าเราทำตามภารกิจได้สำเร็จนะครับก็จะได้ค่าประสบการณ์เพิ่มนะ อย่างตรงนี้NPC บอกว่าให้เราไปจำกัดปิกกี้2ตัวนะครับ เดี๋ยวเราไปหาปิกกี้กัน เนี่ยแต่ว่าตรงนี้เราสามารถกดรับ ภารกิจ ทีเดียวได้เลยนะ แล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยตัว NPC มันจะให้ สมุด skill มากับเราด้วยนะ อย่างตรงนี้ผมคุยกับ Swordman ใช่ไหมครับ ให้เราเลือกว่าข้าจะลองอาชีพ Swordman ดูนะ พอเรากด ที่สมุดไปนะครับก็จะมี skill นี่นะให้เราเลือกใช้ได้เลย โอเคครับก็ตอนนี้ผมทำ quest ของ Swordman เสร็จแล้วนะ เราก็มาคุยกับ NPC Swordman เนาะแล้วก็เลือกที่ภารกิจ เนี่ยนะครับพอทำ quest สำเร็จเราก็จะได้ potion อีกนะ ตรงนี้ก็จะช่วยทำให้เราเก็บเลเวลได้ง่ายขึ้นนะดีกว่าเข้าเมืองตั้งแต่แรกนะครับ โอเคครับในส่วนที่2นะครับก็จะเป็นส่วนในการหาปาร์ตี้เนาะคือเราเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องไปเดินหาปาร์ตี้ ยัง map ต่างๆแล้วนะครับ คือมันจะมีส่วนของ Agency อยู่นะครับ เราสามารถกดเข้ามาแล้วเลือกดูได้เลยนะว่า มีใคร ตั้งรับปาร์ตี้อยู่บ้างนะครับ นี่นะฮะ สมมุติว่าเราต้องการเข้าปาร์ตี้นี้นะครับก็ให้กดไปแล้วก็กด join party ไปนะ ก็หัวตี้จะเป็นคนพิจารณานะว่าจะรับเราเข้าตี้หรือเปล่า แล้วก็เช่นเดียวกันครับถ้าเรา ต้องการที่จะตั้งปาร์ตี้ผ่าน Agency เนี่ยให้เรากดนี่ได้เลยนะ ตรง Register เนี่ยครับ ก็จะสามารถ สร้างปาร์ตี้ ในบอร์ดนี้ได้นะ แต่ว่าการสร้างปาร์ตี้ทั่วไปมันก็จะไม่แสดงที่นี่นะครับเราต้อง กด Register ก่อนเนาะ ครับแล้วก็ในส่วนของการพิมพ์ชื่อตัวละครนะครับ อย่างเช่นเราเห็นมีคนประกาศนะครับว่า เนี่ย ต้องการขายหรือต้องการรับซื้อของนะครับ อย่างเช่นเนี่ยเขาต้องการขายกักคุ้งบวก6ในราคา 6M นะครับ แล้วเราเนี่ยต้องการ จะพิมพ์ชื่อตัวละครเขาเพื่อ แชทหานะครับ เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องพิมพ์ชื่อเข้าไปนะอย่างเงี้ย คือเราอาจจะพิมพ์ผิดพิมพ์ถูกเนาะ แล้วก็เสียเวลาในการพิมพ์ด้วยนะครับ เราเนี่ยสามารถกดไปที่ชื่อเขาได้เลยนะครับลองดูนะเนี่ย ชื่อหนูเบนนะครับ ต้องการขายกักคุ้ง ถ้าเราสนใจนะเรากดที่ชื่อเขาไปเลย double click เข้าไปนะครับปุ๊บ ชื่อเขาก็จะมาแสดงยังช่องชื่อตัวละครที่เราต้องการ ส่งข้อความไปหานะครับ เราก็สามารถพิมพ์ข้อความเข้าไปได้เลยครับ ก็จะช่วยเราประหยัดเวลาได้เยอะเลยนะ ตรงนี้อีกส่วนหนึ่งเนาะ คือเวลาที่เรา เล่นพระ ผมเห็นหลายคนเลยนะชอบ เหมือนให้ buff ที่ตัวอย่างนี้นะครับ ให้ buff ที่ตัวเปิดเอฟเฟกต์ก่อน แล้วอย่างบางทีใน map อะคือคนมันเยอะมาก เราอาจจะให้ buff ผิดคน วิธีแก้ปัญหาก็คือ มันสามารถ ให้ buff เนี่ยผ่านชื่อตัวละครได้นะครับ ลองสังเกตนะเดี๋ยวผมจะ add ตัวละครนี้เข้าปาร์ตี้ก่อน อ๋อยังเข้าไม่ได้เลเวลไม่ถึงอ่ะไม่เป็นไร จดจำให้เป็นเพื่อนได้นะครับ สังเกตดูวิธีการเหมือนกันเลย เราเปิดรายชื่อเพื่อนมานะฮะ อันนี้ก็จะเป็นปาร์ตี้นะครับ เราสามารถให้ buff ผ่านทางชื่อได้เลยนะผมกด heal นะครับ ก็กดที่ชื่อนี้ได้เลย มันก็จะ heal ให้นะครับ ครับ ก็ไม่ต้องไปกดที่ตัวละครนะครับ เผื่อว่าบางทีใน map คนมันเยอะมาก แล้วเรามอง ไม่เห็นตัวละครของตี้เราเนี่ย ก็สามารถ ใช้วิธีการนี้ได้นะครับ โอเคครับ ก็เป็นทิปเล็กๆ น้อยๆนะฮะ เดี๋ยวถ้ามันตกหล่นอะไรไปก็ พิมพ์คอมเมนต์มาได้นะครับ ว่าอยาก รู้วิธีการเทคนิคอะไรเพิ่มเติมนะฮะ ก็ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นคลิปสั้นๆนะฮะ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามช่องแล้วก็ ฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับ